ຍິງໝູແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ຈັກຖືກມີຖືກນະ ແລ່ນທາດໆມາທາງນີ້. ເວົ້າເປັນຕາທັນໄອ້ເນາະ.
ໂອ້ ເປີນີ້ມາທ້ອງພະລາງ.
<laughs>
ເດີ ທາງນ້ອຍເດີ ຂອງຂ້າມາ
ຕົວໜ້າລະ ຊິເປັນປະເພດໜູຫວາຍກັບກະຈອນນະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເພັດແສນສະນະ. ຫຼັງຈາກທີ່ພັກຜ່ອນໄປເຫິງເຕີບ ກະຊິໄດ້ອອກໄປຫາລຽບຢາມເບິ່ງກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລາະຢາມກັບນະ. ເນື່ອງຈາກເຫັນວ່າເຊີມັນຖືກເຮີກະຢ້ານມັນເນົ່າ ເຫັນມີຖືກກະໄປຢາມເບິ່ງພໍຮູ້ຈັກແດ່ນະ. ເນື່ອງຈາກເຊີໄປມື້ວານນີ້ກັບກະ ເຊີຄ່ຳວານນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຢາມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະຕາເວັນກະເທງເກືອບຈະບ່າຍແລ້ວນະ. ຊິໄດ້ອອກຫາຢາມກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາມລຽບເບິ່ງກັບ ເຮົາມາຈັງຫວະດຽວໃໝ່ ໄປທາງກັບກະຈັກລະຖືກບໍ່ບຸ ເຫັນວ່າເຊີຕະເກົ່າກະອິເດີນໜ້ານະ ເດີນໜ້ານີ້ລະເຊີລະຖືກແຫຼະ. ແຕ່ອັນນີ້ປີນີ້ນີ້ຫາກະເຊີເປັນເທື່ອທີສອງເຊີກັບນີ້ນະ. ແຕ່ລອບກ່ອນເອົາມາກະບົກເຊີ ແຕ່ລອບນີ້ນີ້ເອົາມາກະດຸເຊີນະ. ມາກະດຸນີ້ລອບແລກເລີຍທີ່ເອົາມາເຊີນະ. ປີນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊີຈັກເທື່ອນະ. ດຽວມາລຸ້ນເບິ່ງນຳດຽວພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງນີ້ຢູ່ແຄມໆບ່ອນນີ້ ດຽວມາຢາມເບິ່ງນະ. ກາງຄືນນີ້ພໍດີວ່າມາເຍິ້ງເບິ່ງມັນແຄມບ່ອນນີ້ ຖືກໜູໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມົດເອົາໄປກິນໝົດແລ້ວ ມີຖືກພີ້ເລີຍນະ. ອັນນີ້ມັນຢູ່ແຄມຕົ້ນໝາກກະບົກອັນນີ້ນະ ແຕ່ໝາກກະບົກກະນະ ກະແຕກະໄນຄວັດກິນໝົດເລີຍ. ດຽວໄປລຸ້ນຫຼັງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງທີສອງກໍຢູ່ຕໍ່ໜ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຊີກັບແຄມທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາເຊີກັບນະ. ຫຼັງນີ້ກໍສະໝອຍຢູ່ນະ ມີຖືກນະ. ສ່ວນຫຼາຍເຍອະພາດໃນເຊີກັບນະ ມີຄອຍຖືກ ສາມຫຼັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄອຍຍິງໝູແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ຈັກຖືກມີຖືກນະ ແລ່ນທາດໆມາທາງນີ້. ຫາດວານລັດກ່ອນ ສວານລັດກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງເຮົາໄປເບິ່ງບ່ອນຍິງທຸກຄົນນະ.
มันสอดๆมาทางนี้นะเมื่อกี้นะ เกิดพลอยกับปลาอยู่ละ อ๋อทุกคนหมูตัวบางใหญ่นึงนะ ได้เหินแม่ทุกคนนะ ตื่นเต้นขนาดเลย มายามกลับไปเจอหมู สดๆมาทางนี้ล่ะ ขึ้นหมูแห้งก็น่าแถวนี้ แลนมาทางนี้หาไม่จักว่าหมูจักโตทุกคนนะ เรียบร้อยค่อยจะกว่า ง่ายได้หมูนะ นะนี่ มาทางนี้อะไรหมูนะ นะทุกคน หอยจิกมาทางนี้ นี่มานี่ ไปป้องนี้อะไรเมื่อกี้นะ นะนี่ กลิ่นหมูคือคอยเว้าอะไรนะ แสดงว่ามาป้องนี่กินเนี่ย ค่อยรัดมีท่านนะ มาห้องนี้เมื่อกี้นะ ง่ายได้หมูนะมีได้น้อยทุกคน เดี๋ยวขึ้นไป นำเบิ้งบอนที่ยิงก่อนทุกคนบางที่มันหมูหลายโตนะ แต่ตัวนี้แลนมาห้องนี้ละ เดี๋ยวไปเบิ้ง อยู่แคมทางแล้วค่อยเฮ็ดนะ ทุกคนนะ วาตี้บีชื่อ ยืนข้างขี้จึกเสือทุกคนนะ มีอยู่3ซอทุกคนนะ ต้อง เฮ็ดแหละ ยิงหมู เขาเอาต้นเขาอันนั้นพัด เมื่อเลยทุกคนนะ คือว่า เห็นเขาเอ็ดกินข้าวเบิกเบิกอยู่ เดี๋ยวเขาไปเยี่ยมเยี่ยมเบื้องนี้นะ เยี่ยมเบื้องนี้เขียนว่าเซอร์ อันนั้นกะ ซิเมอร์แลนเมอร์ห้องเขามานำนะ เขียนว่าเซอร์มันทึกก็ได้ เขียนว่าเซอร์เขามีท่านเมอร์วะ ฮะเขา น่าจะเยอะเมอร์แล้วเขาเกมเคิร์งเยอะเมอร์แล้วเขานะ เขานอนอยู่เหนือพุ นี่เมื่อกี้นี่นะ คอยแนมกระไนอยู่นี่แค่ยิ่งกระไนนะไม่ได้ยิ่งหมูนะ หมูเนี่ยอยู่มงหันทุกคน ประมาณ20 ปลายเมตรนะ เดี๋ยวไปเบิ้งห้อยมันนะ แลนคือๆไปทุกคนนะ คือๆเข้าในพู หมูยืนอยู่นี่นะ นี่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้นะ ผู้นี้มันอ้อยขึ้น ไม่ได้ล้มไม่ได้พิเลยนะอ้อยแลนขึ้น แลนทัดๆสิ ลูกปืนนี่มีเห็นจักลุเลย นำเบิงเลือดก่อนหน่อยนึง ห้อยมันนะ ค่อยเอาน่าจะโกมนะตามเบิง เข็นมีโกมมันต้องต่ำไม้พี่แหละจากลุนะ นำเบิงก่อนบางทีมันเป็นสองโต บางทีหมูสองโตก็มี ก่อนมันนี่มันแลนเข้ามาในพี่ นี่ห้อยแลนเข้ามาในพี่ปัด มาแล้วปัดแลนไปทางผู้ มั่นใจไปเลยทุกคนนะ จักถือมีถือนะมาฮอดนี่ผัด ห้อยมันเฮอันเดี๋ยวสิแลนไป นำทีมงานเขาบาคอนวัน มานำเบิ่งนะ เห็นว่าเสื้อเขามีท่านเมื่อนะเขาเมื่อแล้วกะแล้วพี่น้องไง ปอคอยสิมานำเบิ่งผู้เดียวเห็นว่าเสื้อเขาเมื่อแล้วนะ หมูใหญ่เด้มีแม่นหมูน้อยนะ ขนาดเห็นปกติเห็นนี่ตอนท่านได้มันต้องน้อย เห็นได้แล้วมันต้องตัวใหญ่ แต่อันนี้เนี่ยเห็นก็ใหญ่รถยืนจนจะพ้นฟดทุกคนนะวาตี้หมูตัวบางใหญ่นึงก็มีชื่อเสือยานเขาเมื่อทุกคนนะเดี๋ยวแลนไป เฝ้าแลนไปก่อนเพราะว่าเขาเอ็ดกินอยู่ตอนที่คอยมานะได้ยินเสียงสุเพิ่น ฟักอันนั้นอันนี้อยู่ จะว่ามีแนวใดก็ไปจัก โอ้ตัวทุกคน หมูตัวบักใหญ่นึง กลับคอยกระยามท่านเมดใช่ไหม กะไนนะก็หูใช่เมื่อกี้ทุกคน ว่ามีอันเบดอะไร ประมาณสองว่ากันไนนะ แต่ตัวมันน้อยค่อยว่าเอาบออยู่ บัดงวกหน้าไปสวาดหน่อยนึงงวกหน้าไปเจอหมูยืนเถลออยู่ มันจะความทางผู้ดีนะ เมื่อยแล้วล่ะ นะคอยนอนอยู่นี่คอยนะ นอนอยู่น้ำสร้างนี่เขานอนอยู่พูดอยู่ห้องพูด ก็ ประมาณไกลเดียวประมาณ70 เมตรนี่แหละกับบอนเขาเจ้านอน ยากเขาเมื่อทุกคนนะ แล่นไป โก้ย เมื่อยเลย มันไปลงกระบอนทุกคนเฮ้ยเห็นลงกระบอนนี่อะยะเลยเอามือก็ไม่ได้เบิกส่งเลย มือละบ่เด้ ยังมีมือจะเจอซะเนาะ ปะปะ ไปน้ำเบิ้ง นี่ยิงแล้ว ฮอตละทางโค้งฮัน ยืนเถลออยู่ตัวบักใหญ่เนอะ ว้าดอกบีถือเสือตัวบักใหญ่เนอะ หมู
ยันโจร กินคุดนึงไปจัก
ตัวเดียวหมูนะ ยะจักตัวเดียวจักสองตัวเฮ้ยคำมันแหลนซื้อไปแล้วผัด ฟังเบิ้งมันสุดแล้วผัด ได้ยินเสียงมาแนวนี้
หมูตีนคุดนั่นแหละโดนใหญ่เลย
ใหญ่ได้
ยืมมาเลยนะ
ฮะ
ยืมมาเลยจ้ะ
ว่าอยู่น้ำเข้าไปน้อยเดียวนึงประมาณไม้นั่นแล้วก็หญ้า
โอ้นั่นเห็นทำนะ
นั่นแหละว่ะ หาหมูเสียยิ่งประมาณ20 ปลายเมตรนี่แหละโยยานหมูเมอร์ยับ
ตายแล้วหมูนะฟังเสียงนี่นะ
ฮะ
ฟังเสียงอาเจอนี่ตายแล้วหมูนะ
ว้า
หมูนั่นแหละไปฮะ
คึกคักคึกคักคึกคักไป
ยิงออกมาละ
บ่อัน ยานอันสุเจ้ามือก้อนโยจะนำบึงเลิศมันพัด
ฮะ
แน่ชื่อแรงมัน
กระตูเลย <laughs> ดีแต่มาท่านเนาะกำลังยเมอ
กินข้าวไปเมื่อไอ้ใด
เออยเมอแล้ว
ไปหาก่อนครับ
ไปซะไปเบิ้งไปเบิ้งมีเป็นตาแล้วกะเมอก็เมอ หาหมูเสียใหญ่อีหลีหมูนะ กับมีถือนั่นว่าจะเอากันไหนพุ่นเลย <laughs> โอ้ ไปนำลองเบิ้งจักว่า <laughs> ยิงขี้ดินก็ไปจักเลย
ไม้ดินบ่คือฟันต้นพุ่นน่ะ
<laughs> ว่าแล้วยิงกกไม้เฉย
ฟันจากฟันวันพุ่นน่ะ
บ่ได้เร็วๆเบิ่งเสือขึ้นมีเห็นในกกไม้เสียได้
ชื่อบ่
มีถือกกไม้
โอ้ยหาหมูมันหมดแล้วจ้ะ
ยังวะพาเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่ง หมูเสือแลนหมูน่ะหมู
พอยิงอยู่หันยังไปปะไกลนึงก็ยิงกันไล่
เข็นล้มเฉอะ คอยได้ซ้ำเข็นล้มเฉอะ
ล้มเลยพอยิงกันเลยขึ้นไปยิงยาแล้วนะ
เออแบบนั้นล่ะแลนทื่นๆเลย
ตื่นไหวหมูนี่
ตื้นผมจะตื้นแล้ว
ตื่นตื่นอยู่นะอันนี้นะ
นะฮะแล้ว
มันย่าตื่นโดชำนี้จิบปุ้ง
ตื้นมันนี่เป็นอันนี้แล้วอันนี้จะแปรโลดนี่ที่ครั้งหนึงเรา
ฮะ
หาแน่แต่ว่ามัน
เออมันมาแนวนี้แหละหมูนะแต่เสกมันลงพี่เสกมันนะ
จะนำมาเจอละ
ฮอดเงาไม้หัน เสือละ นะนี่นี่ เสกมันมาแนวนี้มาทางเสกนี่ละนี่นะจึกจักจึกจักมาแนวนี้
เอกมาทางพี่บ่
อ่า
ไม่ไกล เดินมา
นะนี่ คือละแมนอันนี้แหละตามเบิง นะมาฮอตนี้ละคอยไปจักไล่มันไปแบบนี้นะฮอต ฮอตอันนี้นะ กำลังนำเบิ่งพี่น้องเลย จักถือบีถือได้ ค่อยว่าเสือน่าจะถือและยืนขวางคิงซะสำนั้นเลย แต่ ยังมีเหตุเลิศเท่านั้นละ เฮล่ะ
ทำง่ายเนาะ เจ๊ก็ง่ายเนาะ
หมูตัวใหญ่เนาะ ใหญ่เติบหมูเถอะ
สามช่องก็ได้ สองชอบสองชอบปลายสองก็จะ หมูสามช่องสองชอบปลายค่อย
เออสองยาว
โอ้รถนั่นหมดเลย
อ๋อหรอบ่
นี่พักเกตอะไร
อ่า
นี่ล่ะ
<laughs> เห็นเลยละ
เล่นโม
กลางเลยฟ้าดิพักก็ได้
นี่เขามีขึ้นมาเลย
มีแต่ผาโลด อะไรมีเกลียวเนาะคนละโตหมูจ้ะ มีเกลียวจะคนละโต หมาเป็นตะทันไอ้เนาะ
โอ้ก็เปิดนี่มาท้องพลาง เด้อทางน้อยเรื่องของความนะ
ตัวหน้าล่ะ
เบิ่งห้อยมันรู้จักรถเบิ่งห้อยมันนะ
เบิ่งดูซะห้อยมันก็ยังแลนอยู่มันไปจักนี่เลย
ห้อยง่ายทีเดียวได้ไหม
เออห้อยน่ะใหญ่แหละ แม่นละหมูนะตัวนี้แล้วก็มานี่น่ะเสกมันก็เสกเดียวหาแลนเฮาหันแล้วผัดชาดมาพี่แลนโค้งนะ ค่อยมาลัด
นี่
ปุ๊บฮอดพุนละ แม่นละตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวดอนลัดก่อนพี่น้องไปลัดทางหน้าก่อน ทางเขามาต้นกับ เขาโปเกตเพิ่นนำห้อยนะ ยังมีเห็นพี่เลยครับวันนี้ ห้อยมันจักอยู่ว่างเลยละ พาเดียวนะเจ้าแล้วบัดนี้ นำก็ไม่เห็นเลือดก็ไม่มี
ท่านดูให้ดิเบิ่งด้วยจะไหน
ห้อยก็เยอะเฮบัดนี้หายะขนาดบัดนี้ หมูตัวบักใหญ่นี่ก็ห้อยไม่มี
นั่นคืนถ้าฝนตกยิ่งเลย
เนาะ หลังคืนฝนตกยิ่งๆ หลังไทยบ่เด้ โอ้ยหายมีแน่เชบอนคักๆอยู่ แน่เชแถวขาหน้า
ตาที่คัก
มันเบียนั่น ย้ำไปก็เพราะพูด
ช่องลายโลดเลย
แถมามุงนี้นะ เกงมัดแถวนี้นะ เห็นขี้ละ เห็นขี้ก้อนนึงละ ถือเห็นขี้กันป่ะ ไปปองนี้ละ
ดีที่ช่องเว้ยไม่สิปืนช่องมันดีนบ่
แหลนวิยาเลยเนาะ
มีเลย
โอ้ยมันอยู่ไกล
โชว์นั้นผู้ใดหน่อยโชว์ให้เฟยแม่พระเลยเนาะ
เห็นมันอยู่เคอเชิญแน่เชิญก็คักเนาะอันนี้มันอยู่ไก่ยะมันมีชื่อแน่เชิญบอลมันใหญ่เลย
ความแกงเพื่อบ้าจากหมู
ปัจจุบันเจอ หาตัวพวกนั้นเลย
หลายขนาดโลด ใหญ่จะเจอเลยหมูตัวนี้เนาะ
ง่าย
เพ้อจังหวะเยอะฮอตสี่ซอผู้ไปจัก
แปดโซ่
แปดซอ <laughs> ว้าวเด้อ
เดียวไม่ฉลาดเลยเฮานี่
โอ้ยทุกคนนะ จักถือมีถือมีเห็นฮอตเลิศว่าต่ำไหมก็มีต่ำ นำมาชุดเล็กเลย มีเห็นเลือดพาเดี๋ยวย่าบันนี้นะ ประมาณ100 เมตรน่าจะได้นำมานะ เห็นเลือดเสือเป็นตะน้ำอยู่อันนี้มันมีเห็นเลือดนะ ป้อหมูนี่ห้อยมันจนจะซ้ำ4 นิ้วเลย3 นิ้วอาพูดละ มีอยู่หมูนะ4 3 3 ศอกกว่าหมูนะ ออกมาแล้วก็ยืนจึกแล้วก็ดำคืออยู่คอยว่าควายน้อยเขาได้ เบิ่งสมุงว่าหมูแล้วก็ลันไปเลย กับมัน คอยอันยอกกันในอยู่ ง้างนกอยู่ว่าเยอะอัน เอาสะบอกันในนะกับยามกับมีถือนะ ใส่หันหมูสวาดออกมาแล้วก็แน่เสือหมูแล้วก็ลันเลย กับมันไก่ได้ ก็เลยแน่เสือบอดมันใหญ่ได้เห็นมันเคอเสือแน่เสือแถวขี้มับแถวขมับมันกับมัน อันนั้นน่าจะลงกับบาดแน่เสือแถวโหมันนะ ทีมงานเขากะพาเดี๋ยวเมื่อแล้วบัดนี้นะ มาเบิ่งลูกคักๆนะ โซลายแล้วเห็นลอดพี่น้องเอ้ยโกมนะโกมหมูนะ หมูอยู่มุงนี้ อยู่มุงนี้ตีหน้ามัน อันนี้ตีหลังมัน อยู่วังนี่หมูนะนี่ เสิงอยู่เสิงนะเสิงเขายิงมา ต่ำไม้ ขาด หนึ่งนี่ ผีนี่ มันมาต่ำห้าไม้นี่อีกสองหนึ่งสอง ลูโดดถึงมัน ต่ำพี่อีนี่ สี่ลูกเห็นสี่ลูกนะ ทุกคนนะ มันจะไก่เลยนะอันนี้นะค่อยย่างมึงแล้วแต่นี่ไปพุ้นนะ29 บาทยางกับ ประมาณ29 เมตรนะ เห็นว่าเสื้อเยอะยับเข้ามาผัด ยามันไปนะเห็นแล้วก็ฟาดเลย ค่อยแน่เสื้อกระโตมาเลยแถวขาหน้ามันนะโกมอยู่แต่ จักแนวเลย มีเห็นพี่เลยเลือดก็มีเห็นทุกคนนะ สิได้ไปหายามกลับต่อก่อนค่อยก็ได้ โอ้มีพ่อได้พี่น้องเอ้ยมาฮอดกลับหลัง ตั้งใหม่นะตั้งใหม่หลังแรกหมานเลยพี่น้องเอ้ย ถือกระจอนนะ ก็ถือว่าได้ไปนะหลังนี้ถือไม่ไหม้เลย ยังตีงอยู่นี่ กระจอนอีกหลังนี้ก็ได้ เซอร์มากระดุนี่กระจอนมักเด้ ก็ได้2 โตนะกับหลังนี้มีถือซ้ำนะ จะได้ไปหายามหลังอื่นต่อพี่น้องเอ้ย หมูนะกับมาเซิงนี่แหละมันเฮาดงนี่นะ ทางเส้นนั้นมันเฮามานะตัดมาแนวนี้ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งว่ามันความทางบ่ เห็นว่าเสื้อมีความกะ ตอนแรงๆเฮาสิจอบเบิ่ง หลังนี้เต็มๆอีกแล้วทุกคน ตัวใหญ่เลยได้ หนูหวายตัวนี้นะ เฮายามมึงกลับหลังนี้ก่อน มีทื่อในหลังนี้นะ หาก็ได้เนื้อไปสามโตพี่น้องเอ้ย ตัวหน้านี่ก็มีกับอยู่ เมื่อกี้นี่เห็นกระแตแล่นความอยู่พี่น้องเอ้ย ข้อยเสือกับอยู่พี้ ทางกระแตเก่งเลยหม่องนี้นะ ทางมันเที่ยวดุนะ กับข้อยนะ อยู่ทางพี้ละ ถืกกระจอนนะ เมื่อกี้นี่กระแตแล่นความไปทางนั้นแหละ กับหลังสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นว่าถืกหรือไม่ถืก เลยเด้ หลังสุดท้ายเด้ หลังสุดท้ายหากับบ่เห็นพี่น้อง นี่กับข้อยเสือหม่องนี้นะ กับนะ เอากับผู้เดียวสองหลัง พาไปทางเลยเด้ เดี๋ยวสิหาเบิ่งกับก่อนพี่น้องเอ้ย มันกระดูกข้อยเสือมีหมดก็ค่อยปะนี่นะ พาเฮาโกนบ่เด้ ไม่มีนะ เออ อยู่พี้นี่ ทุกคน หนูหวายนะ หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคทุกคน หลังสุดท้ายก็ถือว่าถืกอยู่นะ หมานอยู่ทุกคนเลยเนี่ย ได้ถุงยางหนึ่งนะ สิเป็นประเภทหนูหวายกับกระจอนนะ เดี๋ยววันนี้ข้อยกะสิได้ย่างหาบ่อนก่อน เลาะหาบ่อนก่อน นำหมูจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย จนบ่ายแล้วนี่ก็ได้ บ่ายโมง บ่าย 2 โมงน่าจะได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ ข้อยกะได้เดินทางเข้าฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วกะ เดี๋ยวสิหาพักผ่อนก่อนหน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย พักผ่อนไปมีเหิงปะเลิกก็สิได้โคหนูโคกระจอนไว้ก่อนนะ มื้อนี้นี่ได้ยิงหมู แต่ได้หนูแทน <laughs> ส่วนหมูกะมันรอดพี่น้องเอ้ย ลุมันรอดส่วนหลายนะ เห็นมันอยู่ไกลก็ละนะ กับอัน เว้าตื่นเต้นกะ ซ้ำว่าตื่นเต้นนั่นแหละ ตามเบิ่งนะ หมูตัวใหญ่พิลึกพี่น้องเอ้ย ปอโต เป็นไปได้นะเลยว่ารอดนะ เกือบ 30 เมตร ระหว่างอันบ่อนที่ข้อยอยู่กับบ่อนหมูอยู่นะ พักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง พักเมื่อยก่อน พักแข้งแล้วก็สิได้หาโคอันนี้ไว้ปิ้งไว้นะ เห็นว่าเสิร์ตตอนแรกนี่ได้หมูเสิร์โอเคเลยทุกคนนะ คือสิได้จัดหนักแล้วแหละ เห็นว่าเสิร์ได้เมื่อกี้นี่นะ พอได้มีผู้ซอยอยู่ เพราะว่าเขานอนมีไกลปะเลย เขานอนบ่อนที่ข้อยนอนกับบ่อนที่ทีมงานเขานอนนะ แต่บัดนี้นะเขาเมือแล้ว เหลือแต่ข้อยนะ ยังบ่ได้เมือ เดี๋ยวตอนแลงๆ สิได้เลาะใหม่อีก ตอนค่ำๆ พุ้นละ แล้วโคเนื้อโคพีเหลือแล้วพุ้นละ จั่งออกไปอีกนะ โคไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ย่ามันเน่านะ พักผ่อนไปเถิงไปเลย จี่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวสิลงตักน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ห้าโตมื้อนี้นะ กับกะเซอไปได้หมดซ้ำได้ เนื่องจากมีมากระดุ มากระดุถือมาหกหน่วยนะ หกหน่วยผ่าเคิ่ง กะเซอได้ประมาณ 14-15 หลัง กระจอนนี่มันแฮงพี่น้องเอ้ย แต่มันจะกลิ่นขิวหน้อยหนึ่ง เสื้อเกือแป้งโน่เรียบร้อย เสียดายแต่บ่ได้ซอยจุพี่น้องเอ้ย เกือบได้ซอยจุนะมื้อนี้นะ โอ้ ฉันกะเห็นว่าเสื้อปันเฮอทีมงานนะเคิ่งหนึ่งกะได้หลายพี่น้องเอ้ย เห็นว่าเสื้อมันไปแล้วมันล้มอยู่หั่นนะ เห็นมันได้เลยนะ ส่วนเขาเจ้ามาจี้นะ ก็ยังได้หลายอยู่ แต่ถ้าลุ้นในตอนแลงพี่น้องเอ้ย บางทีตอนแลงอาจจะโชคดีผู้เดียวก็เป็น เมื่อยนำหมูพี่น้องเอ้ย จนเส้น ดีจะฮักโทมาไว้ คันมีฮักโทมาไว้ ชอบโคกอันกินซุกก็พอแห้ง ทีแรกนะเว้าเยอะเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ย แต่ได้ยิงหมูและความหวังมีอีกแหละ มื้อแลงอาจจะมีลุ้นอีกขึ้นนะเจอนะ ก็เลยว่าสิอยู่ต่อนะบัดนี้นะ อยู่ต่ออีกก่อนคืนนึง เดี๋ยวถ้าลุ้นในคลิปหน้า EP หน้าเลยว่าสิได้ผีเหลือตื่มอีกหรือบ่ สำหรับมื้อนี้ก็เสื้อกับก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าหมานอยู่นะ ได้นำกับมื้อนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง